ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมฮะวันนี้เรากลับกันมากันในเกม Dan the Man กันอีกแล้วนะครับผม ต่อด้วย part ที่ 7 กันนะฮะผมไปเข้าไปเล่นกันเถอะ ไป เสียงเบาหรือเสียงค่อยบอกผมด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะจัดการให้ โอเค ได้เวลาอัปเกรดเป็นทางด้านของ อัปเกรดปืน AK แล้วกันฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอย้อนกลับแป๊บพระเอกสิ เราต้องเล่นพระเอก โอเคครับผมฮะ ด่านต่อไป 3/2 นะฮะ เข้าเล่นกันเลย ไป เสียงเบาเสียงค่อยบอกผมด้วยนะฮะ ทางที่คอมเมนต์นะ แปลเอ้ยไม่ใช่ 3/2 ลงท่อ หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ทำการลงท่อกันฮะ ไหน ขอกระโดดสำรวจหน่อย ปรับเสียงแป๊บปรับเสียงก่อนนะฮะผม ข้างหน้าเหมือนเราจะเห็นเป็นทางด้านของไฟช็อตนะครับผม โอเคฮะ อย่าบอกว่าด่านนี้เราต้องเจอกับไฟฟ้าน่ะ ไปไงวะ นี่ไง ไฟช็อต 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 เราต้องระวังไฟช็อตให้ดีครับผม ช็อตเปล่าวะเนี่ย ช็อตเปล่า อือหือ จะเข้าไปเอาหีบทองไงอะเข้าไปไม่ได้อะต้องทำไง โอ้ ขอร้อง เฮ้ย เปิดมาก็ต้องต่อสู้เลยเว้ยเฮ้ย อือหือเฮ้ยอย่ายิงปืน อย่ายิงปืน ขอร้อง โอ้โห เจ็บเจ็บ เจ็บแล้วจ้า เจ็บแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือด ผมต้องการเลือด ผมเป็นคนหิวเลือดนะ นั่นแหละแดนจัดการมัน นายคือสุดยอดของกังฟู ว้า yes boy เฮ้ยยาเราได้หีบทองกันแล้วฮะ สวย หลายบาทเลยนะเนี่ย เฮ้ยแอปเปิลเว้ย ลงล่างกันเถอะ โอ้ man โอ้ man จุด checkpoint ครับผมอะ โอเคครับผมมาเดินทางกันต่อ ที่ข้ามโฆษณานี่ผมมีเหตุผลนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ ลุง มีของขายไหม สวย <coughs> เนื้อไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้พวกนี้ ทหารตัวนี้อีกแล้ว ไอ้พวกติดปืนเจ็ตเนี่ยฮะ ผมนี่คือแบบเทพมากเลยฮะ ตอนเนี้ยเราเก่งมาก ตอนนี้ตังค์มันก็ยังไม่พอจะ up skill นั้นก็ยังไม่ต้อง up แล้วกันฮะ ก็ตังค์ยังไม่พอได้ทำไงได้ ต้องสู้อีกแล้ว ท่ากระโดดถีบนี่ถือว่าเป็นท่าที่ชัวร์สุดนะครับผมฮะ หรือถ้าไม่ใช้ท่ากระโดดถีบก็ใช้ท่าต่อยธรรมดาก็ได้เพียงแต่ว่าศัตรูจะมีโอกาสการโต้เรากลับได้นะฮะ ตายเปล่าเออเจ็บ เหมือนเก่งนะครับ ทางนี้เหรอ ค้างคาว ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วโว้ย ฮันแน่ ถ้านี่คือทางที่ต้องไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมันต้องอย่างนี้สิ โอ้แมนดูนั่นสิ โอ้ทุกคนเห็นนั่นหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่าขุมทรัพย์ เรามาเพื่อเก็บเงินนะฮะ เพื่อเอาเงินไป up skill ทำไมมันเก็บเงินอันสุดท้ายยากจัง และทางนั้นคือทางไหนอะ เฮ้ย จะไปไงวะเนี่ยทางเนี้ย ไม่อยากไปอะต้องทำไงอะอยากไปอะต้องทำไง เดี๋ยวขอลองหาทางไปก่อนนะฮะ งั้นขอข้ามแล้วกันเดี๋ยวคลิป โอเคครับผมอะเนื่องจากที่เราไปไม่ได้กันก็ไม่ต้องไปกันแล้วกัน ว้าวสวัสดีเครื่องบิน กระจอกว่ะ เยี่ยม ตอนนี้คือแบบเลือดเหลือน้อยมากเลย คนมันเพิ่งเสียเลือดมานะครับ ก็เลยแบบต้องหาเลือดเก็บกันซะหน่อยนะฮะ โอเคครับ เดินทางกันต่อ ระหว่างทางก็ต้องเก็บของซะหน่อย เก็บเงินไปด้วย จุด checkpoint ข้างหน้า ข้ามนะฮะ มาเดินทางกันต่อฮะ ตอนนี้ <coughs> เราได้เห็นมีเงินอยู่ข้างหน้าเราก็ต้องเดินเก็บ เจ็บ โอ้เยี่ยมเลย เราได้มีดมาใช้แล้วฮะ วู้ฮู้ ข้างล่างมีกระแสไฟฟ้าด้วยเราต้องระวังนะฮะ เชื่อไหมฮะ มันเอาไว้สำหรับดักคนแบบคิดจะกระโดดนะฮะ แต่ผมไม่โง่ เพราะฉะนั้นเราจะเดินทางกันต่อ อันแน่ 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 โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 นะเนี่ยทำเล่นไป ไอ้พวกทหารที่อยู่ในที่คอยซุ่มอยู่ในแต่ในท่อ ไอ้พวกนี้มันชอบอยู่แต่ในท่อนะฮะ ค้างคาว โคโรนาไวรัส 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 ไอ้ทหารกระจอก โอ้ย ติดโล่ ไอ้โล่มาทำไมวะเนี่ย โอ้ มันต้องอย่างนี้สิ เข้ามากันให้หมดเลย โอเคครับผม เนื่องจากที่เราเห็นทางลับฉะนั้นเราจะไปเก็บมันก่อนนะฮะ เออ มันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ย AK47 ปืนของพวกนิลบันนะฮะ ถ้าใครยังจำนิลบันได้ก็นั่นแหละ ไอ้พวกเป็นนินจาผสมกับตาลิบัน เพราะว่ามันเป็นนินจาที่ถือ AK และยิงปืนขึ้นฟ้านะฮะ ผมก็เลยให้ชื่อว่านิลบัน หมั่นไส้วะ เอาสู้อีกละ มันเข้าสู่ช่วง stage ต่อสู้แล้วฮะ เราก็ต้องสู้ อือหือ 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 เป็นการสู้ที่สุดยอดมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ ระวังไฟฟ้า ระวังไฟฟ้า เอ้า ตายได้ไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ ครับ เรากลับมาแล้ว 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 โอ้ย เจ็บเว้ย ทำมาเป็นตบหน้าอก อือหือ คิดว่าเก๋ามากเหรอ เฮ้ย damage แม่งแรงว่ะ โอ้โห เป็นศัตรูที่อันตรายมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราถึงไม่ควรสู้กับไอ้นี่ โหดูดิ แค่มันตัวเดียวนะเนี่ย ข้ามก่อนนะฮะ โอเคปาเดินทางกันต่อ อุ้ย แต่ศัตรูตัวเมื่อกี้มัน โอ้ย ขอร้อง อุ้ย เกือบไป เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไอ้อ้วน คิดว่าเก๋ามากก็เข้ามาดิ เป็นแค่ทหารโง่ๆ หัวเราะทำไมวะ ฮะ หัวเราะทำไมอ่ะ ก็แน่จริงก็โดดมาดิ ไอ้นี่เป็นทหารโง่ผมมันโดดมาไม่ได้ Shit Jesus Christ what the เออใช้สเต็ปยิง God damn it ต้องสู้แบบนี้ ต้องสู้มันแบบนี้ ต้องหาวิธีสู้มันให้ได้ครับผมต้องหาวิธี ถ้าเราเข้าไปสู้แบบซึ่งๆหน้าก็คือจะสู้ไม่ได้เลยฮะ โอเค กว่าจะตายปะโถเอ้ย โอ้ อ้าว ไม่เป็นไรครับผมอะเราจะกลับไปที่จุด checkpoint ใช่ มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> โดดโอ้ย ลืมโดดปะโถเอ้ย โห ง่ว ไอ้โง่ย ลืมไฟฟ้าปะโถเอ้ย เอา เจ็บ ทำไมด่านนี้ไฟฟ้ามันเยอะจังอะ โอเค ไม่ต้องเจอไฟฟ้าแล้ว เฮ้ย เจ็บอีกแล้ว โอ้ เงินไม่เอานะฮะ ผมจะไปให้เร็วที่สุด เพราะว่าผมไม่ต้องมา ลุง ผมรู้ว่าลุงต้องมีเลือดให้ผม เปิดประตู ขอเลือดหน่อยครับ เยี่ยม โอ้ว้าว โอ้โห อะไรวะเนี่ย อือหือ อือหือ เจ็บว่ะ ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าจะเก็บทางลับตรงนี้ต้องระวังมากๆเลย น้ำกรด หนาม แล้วก็ไฟฟ้าช็อต อื้อหือ กับดักแต่ละอย่างเนี่ย สุดยอด เก็บเงิน กระโดดไป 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 ระวังให้ดีนะ โอเคฮะ ไป เดินทางกันแล้ว ต้องเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธก่อนนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้บาซู พี่ไม่ว่าง โอ๊ก แป๊บนึง อื้อหือ กระจอกมาก ฮู้ฮู้ เยี่ยม สวยละ โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย อย่า กระจอกว่ะ แต่ถ้ามันมาเยอะนี่ก็สู้ไม่ไหวนะฮะ มาเยอะก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะ ไอ้พวกตัวแบบเนี้ย อ่าฮะ ไหนะ ยังไม่ใช่ไหทองคำ ก็คือให้เงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เข้าสู่สเตจต่อสู้อีกแล้ว อัดคลิปอยู่ ไม่ต้องมาทำเป็นควงปืน มันไม่เท่เลยรู้ไหม ไอ้ตำรวจติดปีกบินได้ แล้วผมก็รู้ว่าต้องมาทางนี้ กระโดดขึ้นตรงนี้ ข้างล่างมีไหทองคำ เจ็บว่ะ ไอ้พวกนี้นี่ถึงมันจะเลือดน้อยแต่ damage มันก็ใช้ได้นะฮะ แดนพระเอกของเราเนี่ยมันมีดีแค่ที่ damage นะผมอะ ส่วนอย่างอื่นไม่มีเลย เลือดมีก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะ ก็คือถ้าโดนรุมก็ตายได้อะ ฮึบ ตอนแรกก็ว่า ในช่วงข้างล่างอะ ถ้าหากว่าผมทำเกี่ยวกับพวกระบบอะไรงี้เป็น ผมก็ว่าจะหาลิงก์โหลดเกมนี้มาให้เพื่อนๆใต้คลิปอยู่นะ แต่ผมทำไม่เป็นก็เลยแบบไม่ได้หาลิงก์มาโหลดให้ ไป เดินทางกันต่อ ขออภัยนะฮะสำหรับที่ไม่ได้เอาลิงก์มาให้ใต้คลิปนะ โอเค เดินทางกันต่อ checkpoint กันต่อนะฮะ เข้าร้านแป๊บ ลุง เลือดหรืออาวุธ ไม่เอาสักอย่างแล้วกันฮะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเราฮะ เดินทางกันต่อ ทุกคนเชื่อไหมฮะว่าต้องมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นที่นี่ เชื่อไหม ต้องมีการต่อสู้อะ เห็นไหมนั่นไง ว่าแล้วว่าต้องมีการต่อสู้ แล้วมันก็มาเยอะซะด้วย ไอ้พวกชอบเล่นรุมเนี่ยมันเยอะนะฮะ ไอ้พวกนี้แหละก็ส่งทหารมาไม่หยุดเลย เฮ้ย AK มีไหมวะ ผมมีปืน กูมีปืน เย้เฮ้ย เอาแย่แล้วยิงบาซูก้าไปแล้ว ปาไม่โดนอีกให้ตายเถอะ ซาร่า ว้ายิงก็ไม่โดน ง่ว ง่ว เฮ้ย อย่าหลบดิ อย่าหลบดิแน่จริงอะ ขอเก็บไหทองคำก่อนนะฮะ ลำไยไหทองคำรู้จักกันหรือไม่ เอาจริงดิไปไม่ได้เหรอ เฮ้ย อ้า อู้ ทำไมถึงขึ้นไม่ค่อยได้เลยวะเนี่ย เป็นไร รอเวลากันนะแป๊บหนึ่ง เอา stage ต่อสู้อีกแล้ว ต้องสู้อีกแล้วเหรอ นี่ต้องสู้อีกแล้วใช่ไหม เราจะต้องใช้เทคนิคการกระโดดเตะนะฮะ เพื่อต่อกรกับไอ้พวกนี้นะฮะ โอ้ยมาจะเยอะ อ้อยมาซะเยอะเชียว ไอ้พวกนี้มากันเยอะ เป็นบ้าเลยเว้ย อือหือ กว่าจะชนะเว้ยเฮ้ย เอาล่ะครับผม เก็บเงินและเดินทางกันต่อนะฮะ โอ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว โอ้โหเฮ้ย ว้ายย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 าย เจ็บเลยไหมล่ะ แกไม่ได้มีปืนแค่คนเดียวนะ รู้ไว้ด้วย ค้างคาวโง่ๆ ต้นกำเนิดของโคโรนาไวรัส เฮ้ย บาดเจ็บหนักมากนะฮะ เฮ้อ โคตรเจ็บเลย ทำไมด่านนี้มันยากจังเลยเนี่ย มีแต่ไฟฟ้ากับตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดินทางกันต่อ เข้า cutscene แล้ว ไอ้พวกเราต้องขึ้นไปข้างบนนะ เฮ้ย แล้วชาวบ้านอยู่ไหนอะ จบแล้วครับผม stage นี้ โอ้ สุดยอดเลยฮะ ด่านที่ 3/2 จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สวย สวยพี่สวย โอเคครับผมฮะ ออกแป๊บ ว้าชา นะฮะ เปิดหีบสมบัติแป๊บ เออ ตังค์มันไม่พอจะอัปเกรดอะ จะอัปเกรดอะไรดี โอ้โห โอ้ เฮ้ย ใกล้จะจบเกมแล้วนี่หว่า โอเคครับผม ก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับเกม Dan the Man part ที่ 7 นะครับผมฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ